Good morning ครับ อรุณสวัสดิ์ แหมเช้านี้ต้องบอกแล้วว่าอากาศดีจริงๆ ใครจะว่าใครจะด่าใครจะอะไรประเทศไทยนะ ผมก็ยังมองว่าประเทศเราเป็นประเทศที่สวรรค์ที่สุดนะ ตื่นเช้าขึ้นมาก็เห็นหญ้าเขียวหน้าบ้านนะครับ น้ำในทะเลสาบ ผมไม่รู้จะพูดยังไงนะ ผมก็บอกหลายทีแล้วผมมี โอกาสนะ ไปอยู่ประเทศไหนก็ได้ในโลกนี้ นะก็มีตังพอนะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมมีเนี่ย ก็ต้องขอบคุณ แผ่นดินในนี้แหละ แผ่นดินที่เราเรียกว่า ไทยแลนด์เนี่ยแหละ ที่ทำให้ผมมีทุกสิ่งทุกอย่างได้ นะประเทศนี้มันสวรรค์จริงๆ แต่ตอนนี้หลายคนเนี่ยมองว่าประเทศสวรรค์ของเราเนี่ยที่ ปลามีในน้ำข้าวมีในนา มันเริ่มเป็นนรกแล้วอ่ะ ไม่ใช่ประเทศเป็นนรกนะ แต่นโยบายหลายๆอย่างของรัฐบาลเนี่ย มันเริ่มสร้างให้สวรรค์เนี่ยกลายเป็นนรก สำหรับผู้คนที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ในเมืองไทย เพราะความเครียดความตึง ความที่ไม่รู้อนาคตจะเป็นยังไง กับประเทศสวรรค์ของเราเนี่ยมันเริ่มมาจริงแล้ว ขอเรื่องแรกก่อนเลยนะ เมื่อวานในโซเชียลมีเดียก็ ไฟลุกไฟเผาเลยนะ กับนโยบายใหม่ของรัฐบาล ที่บอกว่าห้าม ปล่อยข่าว ที่จะทำให้ประชาชนกลัว เดี๋ยวถ้าผมเข้าใจผิดก็ correct ผมได้นะ แต่ที่ผมอ่านคือว่าห้าม ให้ใครปล่อยข่าว จะเป็นองค์กรสื่อ จะเป็นคนอย่างคุณทอมจะใครก็ได้ ที่ทำให้ประชาชนกลัว หรือสร้าง ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับผลงานของรัฐบาล นะครับ ใครที่ทำสิ่งนี้นะ รัฐบาลก็จะ ติดต่อไปทาง ไอ เอส พี นะ จะเป็น เอ ไอ เอส ดี แท็ก True ซี เอ ที แล้วก็ตัด อินเทอร์เน็ตของคนนั้นเลย เพื่อจะให้ basically อะไรปิดปากคนนั้น ปิดปากคนนั้น ปิดสิทธิมนุษยชนของคนนั้น สิทธิที่เราได้โอกาสนะ ส่งมาจากรัฐธรรมนูญนะ แล้วพระเจ้าก็ให้เรามานะ ว่าเรามีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นกับ พูด เขาบอกไม่ได้ ต้องทำ เพราะตอนนี้ fake news มันเยอะนะ เขาอ้างว่า มีคนเนี่ยถูกจ้างนะ ถูกจ้างเลยนะ ไปหกล้มกลางถนน ไปทำเหมือนนอนตายบนถนน ก็ยิ่งทำให้คนไทยนี่ยิ่งตื่นตระหนกยิ่งกลัว หรือมีข่าวที่ไม่จริงเกี่ยวกับรัฐบาลออกมาเยอะมากว่าวัคซีนไม่มี นะไฟเซอร์ที่กำลังจะมาวันนี้ นะ ไม่ไปถึงบุคลากรแพทย์ นะ แต่ จะมี วี ไอ พี รออยู่เขาบอกมีข่าวนี้ออกมาตลอดแล้วจะแล้วพวกเราทำยังไงอ่ะ เพราะพวกรัฐบาลต้องทำงานหนัก แต่ในเวลาเดียวกันก็ต้องมานั่ง ปลอบใจประชาชน เพราะมีพวกเลวๆเนี่ยอย่างกับคุณทอมเนี่ย ที่ชอบปล่อยข่าวที่ทำให้คนไทยกลัว ความหมายของประเทศไทยคือว่า แฟกต์เนี่ย หรือข่าวจริงเนี่ย มันทำให้ประชาชนกลัวและเราไม่ควรจะพูดกัน นะ ก็ไม่รู้ ก็ไม่รู้ คิดดูสิว่าถ้ากฎเนี่ยนะที่บอกว่า คือเราเรียกเลยว่ากฎปิดปากประชาชนเราไม่ต้องอ้อมค้อมพูดซ้ายพูดขวาหรอก นะ ถ้าเกิดตอนนั้นคุณทักษิณชินวัตรอะ ออกกฎอย่างนี้ออกมา บอกว่า ห้ามว่าห้ามด่าห้ามพูดอะไรเกี่ยวกับผมเลย คนไทยจะคิดยังไง จะยอมได้ไหม ถ้าเกิดคุณอภิสิทธิ์ นะตั้งกฎอันนี้ขึ้นมา คนไทยพูดไรด่าผมไม่ได้เลยตอนนี้เขาเป็นนายกเนี่ย คนไทยจะยอมได้ไหม ถ้าคุณยิ่งลักษณ์ทำคุณสมัครทำหรือใครทำก็ได้เนี่ย คนไทยจะยอมรับได้ไหม หรือเขาจะกล้าทำเลยไหม แต่รัฐบาลนี้นะครับดีมากขอชม ทั้งกล้าทำ แล้วประชาชนก็ในส่วนมากนะยอมยอมเพราะอะไรเพราะเขาสร้างความหมดหวังให้กับประชาชนเนี่ย ความขู่ความให้ประชาชนกลัวเขาเนี่ย ซะจนประชาชนไม่กล้าทำอะไรแล้ว ปิดปาก เปิดปากก็เข้าคุก เปิดปากก็โดน กฎหมายนู้นกฎหมายนี้นี่คือวิธีของเผด็จการเลยนะ วิธีของเผด็จการคืออะไรใช้กฎหมาย เพื่อให้เป็นผลประโยชน์กับตัวเอง แล้วก็ใช้กฎหมายเนี่ยเพื่อจะทำลายศัตรู หรือคนที่เขาเห็นว่าไม่คิดเหมือนเขา นี่คือ กลยุทธ์ของเผด็จการเลยครับ ถ้าใครมี Netflix นะใครมี Netflix นะไปดูนะครับตอนนี้มีรายการบน Netflix ที่ดีมากนะดีมากๆผมไม่เคยรู้จะมีรายการดีขนาดนี้ Netflix เลยนะ รายการเขาชื่อว่า How to be a Dictator ทำยังไงให้คุณเป็นเผด็จการ โอ้โหรัฐบาลนี้ผมขอชมจริงๆต้องชมทาน เขาได้เอาบทเรียนจากหนังสือ ของ พวก dictator ในประวัติศาสตร์ของโลกมาทุกคนเลย นะ ผมไม่เคยอยากบอกว่าใครเหมือนฮิตเลอร์นะหรือใครเหมือนสตาลีนหรือใครเหมือนโมคาดาฟีหรือใครเหมือนซาดามฮุเซน ผมเพียงบอกว่ารัฐบาลเนี้ยกลยุทธ์เขาเนี่ยคนที่ตั้งกลยุทธ์เนี่ยเยี่ยมเยี่ยม เพราะไปใช้บทเรียนจากทุกคนที่ผมเอ่ยชื่อเมื่อกี้ เพื่อจะได้ นะ มีอำนาจ กฎหนึ่งของการคุมประชาชนเนี่ยให้อยู่ภายใต้ ตีนของพวกนี้ได้นี่คืออะไรใช้กฎหมายที่ตัวเองสร้างขึ้นมา เพื่อจะมาทำร้ายความรู้สึก ของประชาชนเพื่อประชาชนอะไรกลัว งั้นบอกว่ากฎหมายนี้แปลกดีไง ห้ามปล่อยข่าว ที่ทำให้ประชาชนกลัว แต่วันนี้ถ้าไปถามคนสิบคนบนถนนเลยนะ ผมว่าเก้าคนเนี่ย จะบอกคนที่ทำให้ประชาชนกลัวเนี่ย ก็คือรัฐบาลนี้ กลัวที่จะพูด กลัวที่แสดงออก แต่สำคัญที่สุดคืออะไรกลัวว่าจะตาย กลัวว่าจะตาย ตายเพราะอะไร เพราะแทนที่รัฐบาลเนี่ยจะมานั่งแก้ไขปัญหาจุดเดียวเลยนะ ที่จะทำให้รัฐบาลไม่ต้องออกกฎหมายเพราะว่าบอกพวกนี้สักอันหนึ่งเลยนะแล้วประชาชนก็จะไม่เบื่อบนประชาชนก็จะไม่เบื่อประชาชนก็จะไม่คิดมากประชาชนก็จะไม่อดตายก็คืออะไรวัคซีนวัคซีนวัคซีน คือคนเราเดี๋ยวเวลาต้องแก้ตัวเนี่ยนะ หรือต้องหาอะไรมาป้องกันตัวเนี่ย ส่วนมากนะจากประสบการณ์ของผมนะก็คือว่าพวกคุณทำผิด คุณทำผิด คุณทำผิด คนเราถ้าไม่ทำผิดนะ หรือไม่รู้ว่าตัวเองทำผิดนะ ก็ไม่อยู่ต้องแก้ตัวหรอก ไม่ต้องแก้ตัวหรอก และรัฐบาลนี้ผมให้ ความแนะนำนะครับ ถ้าคุณทำเพียงเพียงสิ่งที่ถูกต้องอ่ะ คุณก็ไม่ต้องแก้ตัวคุณไม่ต้องใช้กฎหมายมา ทำให้คนไทยเนี่ยชีวิตยิ่งลำบากขึ้น คือคำตอบมันง่ายซะจนผมไม่เข้าใจอ่ะวัคซีนวัคซีนวัคซีน มันเหมือนกับเราไปสอบอ่ะเวลาเราอยู่โรงเรียนอ่ะใช่ไหม แล้วอาจารย์บอกเลยว่านี่คือคำตอบนะ นะ วันนี้เราจะสอบกันนะแต่ดิฉันให้คำตอบเลยนะ คำถามคือ ให้คนไทยรอดได้ยังไงอ่าคำตอบคือวัคซีน แต่รัฐบาลนี้ จะให้คนไทยรอดได้ยังไงจะให้คนไทยมีความสุขได้ยังไงคำตอบคือ ปิดปาก ออกกฎหมาย นะที่บอกว่าพูดความจริงก็โดน ทำอะไรก็ได้ที่ให้คนไทยเนี่ย ถูกกดหัวลงมา เพื่อเขาจะได้ ไม่มาทำร้ายการทำงาน ของรัฐบาล แปลกดีไหม อุตส่าห์ให้คำตอบแล้วนะชาวโลกให้คำตอบแล้วนะอเมริกาให้คำตอบรัสเซียให้คำตอบฝรั่งเศสให้คำตอบประเทศลาวเพื่อนเราอะ ยังให้คำตอบเลย วัคซีน วัคซีนวัคซีนแต่ไม่ ไม่ เอาอะไรที่มันง่ายกว่าดีกว่าเพราะวัคซีนมันยากจังนะจะเอาเข้ามาเนี่ย เอาแม่งออกกฎหมายปิดปากคนอย่างไอ้ทอมเลยดีกว่า มันจะได้เลิกพูด พ่อแม่ผมเนี่ยนะเดี๋ยวผมเชื่อพ่อแม่ทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับ เราจะสั่งสอนลูกใช่ไหมเน็กถ้ามี Starbucks และ Mac อยู่ด้วยนะ เราจะสั่งสอนลูกใช่ไหมครับ อย่าโกหกพ่อแม่นะ พูดความจริง นะ ลูกที่ดีเนี่ยจะไม่โกหกพ่อแม่นะ จะพูดความจริงตลอด นะ แต่เยาวชนเราตอนนี้กำลังเติบโตขึ้นมาด้วยอะไร พูดความจริงแล้วเป็นภัยนะ พูดความจริงแล้วเป็นภัย โกหกดีกว่า เพราะถ้าหนูพูดความจริงเนี่ย หนูก็อาจจะโดน เข้าคุกได้ หนูก็อาจจะโดนตัดอินเทอร์เน็ตได้ แต่ถ้าพูดเท็จเนี่ยนะ หนูก็จะเป็นรัฐมนตรีได้เลยนะ ว้าว ถ้าหนูโกหกเป็น ถ้าหนูไม่มองว่าความจริงคืออะไรในโลกนี้ หนูก็จะเป็นรัฐมนตรีเลยนะแล้วจะเป็นนายกก็ได้ แต่ถ้าพูด ถ้าหนูไม่พูดความจริงตัวตีแต่ถ้าหนูพูดความจริงเนี่ย หนูจะไม่เจริญนะ นะ ถ้าหนูมีความคิดของตัวเอง นะอยากทำอะไรด้วยตัวเอง อยากเห็นประเทศชาติเดินไปทิศทางที่ทุกคนมีสิทธิ์เท่ากัน หนูจะไม่เจริญนะ แล้วจะพ่อแม่สอนลูกยังไงอะตอนนี้ แล้วเราจะมีสังคมยังไงอีกสิบปีอะ ว่าเรามี เยาวชนที่เติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่เนี่ย ที่ถูกสั่งสอนมาว่าโกหกดีกว่า พูดไม่จริงดีกว่า หรือ เสียหายกันนั้นคืออะไรไม่พูดอะไรเลยดีกว่าเป็นหุ่นยนต์ดีกว่า สังคมนี้เป็นหุ่นยนต์ดีกว่า งั้นที่พ่อแม่ผมสอนผมมาหรือผมพยายามสอนผมลูกอยู่นะเดี๋ยวเด็กมันจะเถียงนะเมื่อผมไม่บอกเพลงกับพินเพลงกับพินอย่าโกหกพ่อแม่นะ ชิปหายเดี๋ยวเพลงกับพินตอบกลับมาว่า อ้าว ก็รัฐบาลเขายังบอกเราอย่าพูดความจริง ผมจะเถียงลูกกลับยังไงอะ งั้นเรื่องนี้ผม มองนะครับนี่เป็นความหวังดีให้ท่านนายกจริงเลยนะเพราะความหวังดีผมไม่มีเจตนาที่ไม่มีความหวังดีกับท่านนายกหรอก ใครที่ให้คำปรึกษาท่านเกี่ยวกับกฎหมายอันนี้นะกฎหมายปิดปากเนี่ย เพราะว่าเขาทำร้ายท่านนะเพราะเขาทำร้ายคนที่ชื่อประยุทธ์จันทร์โอชา เพราะแทนที่มันจะสร้างให้คนเนี่ย นะครับร่วมมือกันร่วมใจกัน เพื่อจะไปสู้ศัตรูที่เราเรียกว่าโควิดนะ มันยิ่งสร้างความเกลียดชัง ความไม่พอใจความเห็นว่าท่านประยุทธ์เนี่ย ปกป้องผลประโยชน์ของกลุ่มส่วนเล็ก มากกว่าเห็นและเป็นห่วงเป็นใยคนไทย ผมเนี่ยแนะนำท่านมาตลอดท่านต้องเปลี่ยนทีมที่ปรึกษาจริงๆไม่ใช่ว่า มีแต่ทีมที่อยากเอาใจท่าน เราต้องดูนะครับท่านนายก จากประสบการณ์ของผู้นำคนอื่น ที่เราเรียกว่าผู้นำเผด็จการเนี่ย ไม่มีใครสุดท้ายแล้วเนี่ยรอดนะ จะเป็นซาดัมฮูเซนจะเป็นโมฮัมหมัดคาดาฟีจะเป็นเชเชสกู จะเป็นสตาลินไม่มีใครอยู่ได้ดีนะจะเป็น คนที่ท่านไม่ชอบก็ได้คุณทักษิณสุดท้ายแล้วก็ไม่มีประเทศอยู่แต่เขาไม่ได้เป็นเผด็จการนะ แต่เขาก็ทำอะไรที่ทำให้รบกวนนะครับประชาชนหลายคน สุดท้ายแล้วเป็นไงอ่ะคนพวกนี้ไม่มีประเทศอยู่นะ เพราะว่ามันยังไม่ช้าไปสำหรับท่านนะแต่ท่านอย่านึกนะครับ ว่าประวัติศาสตร์เนี่ยมันไม่ซ้ำรอยได้ ท่านเป็นคนที่มีครอบครัวมีลูกที่น่ารักมีภรรยาที่แสนที่สง่าม ที่จะที่จะงาม ผมไม่อยากเห็นสิ่งนี้เกิดขึ้นกับใครทั้งนั้นนะครับ ท่านต้องพิจารณาและระวังให้ดี คนไทยเราดีอย่างนะใจเย็นได้ตลอดแต่ถึงเวลาแล้วเนี่ยเราขับไล่คนออกจากประเทศเนี่ยได้เก่งมากนะ จะเป็นคุณถนอม นะจะเป็นคนนู้นคนนี้มันมีประวัติศาสตร์มาแล้วครับ ผมไม่อยากเห็นนี้เกิดขึ้นกับท่านเลยนะงั้นสิ่งที่ต้องทำคืออะไร เปลี่ยนทีม แล้วก็อย่างที่ผมบอกนะกลับมาเรื่องเดียวเลย วัคซีนวัคซีนวัคซีน เปิดป่ะเนี่ย เดี๋ยวนะครับขอสั่งอาหารแป๊บเดียวนะครับ
ขอเราเลยโทรศัพท์ดีคะขอยนำเป็น หมอเศษเอค่ะ
เอา ชุดสี่เนี่ย
เอาชุดที่สี่อะครับ
ชุดที่สี่เครื่องดื่มเป็นอะไรคะ
ขอเป็นน้ำส้ม
เป็นน้ำส้มครับ
เครื่องดื่มน้ำส้มค่ะ
แล้วน้ำเปล่าด้วยนะนิกนะ
แล้วก็น้ำเปล่าขวดหนึ่งครับ
กับน้ำเปล่าหนึ่งขวดค่ะ
กำลังสั่งอาหารเช้าอยู่ครับโทษที โอเคเรื่องนี้เราพูดจบแล้วนะมีความหวังดีให้กับประเทศชาติกับท่านนายกนะอย่าทำอะไรที่มัน
รับกาแฟสแกนได้ไหมคะ
ทำให้คนไทยอึดอัดเกินไปกันแล้วกันครับ
ร้าน
เรื่องสองวันนี้ข่าวใหญ่คืออะไรไฟเซอร์จะมาถึงเมืองไทย นะโอ้ยาไฟเซอร์ หนึ่งจุดห้า ล้านโดสสู่เมืองไทยเนี่ย ยิ่งกว่า รับเสด็จประธานาธิบดีอเมริกามาเมืองไทยอีก คนไทยทุกคนตื่นเต้นตื่นตัว อยากรู้คำถามเดียวเลย ไฟเซอร์ หนึ่งจุดห้า ล้านโดสมา ฉีดให้ใคร ตลกเลยว่ารัฐบาลนี้ เรื่องแค่นี้ รู้กันอยู่ในใจ ว่าจะมียาอันนี้มา จะมียาอันนี้มา แต่วันนี้ก็ยังไม่ชัดเจน อธิบายให้ประชาชนคนไทยรู้ไม่ได้ ว่า หนึ่งจุดห้า ล้านโดสเนี่ยจะไปที่ไหน อ่ะเขาบอกว่า ห้าแสน โดสจะไปหาบุคลากรทางแพทย์ แต่ก็มีคนเถียงขึ้นมาทันทีเลยว่าทำไมเพียง ห้าแสน ล่ะ เพราะบุคลากรทางแพทย์ที่อยู่แถวหน้าเนี่ยมันมีอยู่ เจ็ดแสน งั้นไอ้ สองแสน เนี่ยไปไหน แต่ไม่เป็นไร ช่วยไป เจ็ดแสน ไปถึงคนพวกนี้จริง เลข แปดแสน ไปไหนอ่ะ วันนี้ชัดเจนหรือยัง ผมเนี่ยนะไม่รู้จะเตือน ไม่รู้จะเตือน ไม่รู้จะเตือนยังไง ถ้ามียาสักเข็มเดียวเลยนะ ไปถึง วี ไอ พี ขึ้นมา หรือทหารขึ้นมา หรือตำรวจขึ้นมา หรือคนในบางเมืองขึ้นมานะ นะ ที่คนไทยตอนนี้ก็มีความรู้สึกว่า ตำบลหรือจังหวัดเนี่ยได้เปรียบจากคนไทยสูงมาก เพราะเส้นใหญ่นะ ถ้ามีคนจากเมืองนี้หรือ วี ไอ พี หรือคนรวย หรือไฮโซได้สักเข็มหนึ่งเลยนะ อันเนี้ยผมแกรันตีเลย อย่านึกว่าคนไทยสักคนจะรับได้เลย คนไทยทำใจได้ คนไทย sacrifice ได้เสียสละได้ ถ้าเราเชื่อว่ายาเนี่ยไปถึงคนที่ควรจะได้จริง มันมีอยู่ หนึ่งจุดห้า ล้านโดสแค่นั้นเนี่ย ก็แปลว่าคนจะได้ฉีดราว เจ็ดแสน กว่าคน แปดแสน กว่าคน แต่ถ้าหนึ่งใน แปดแสน คนนั้นน่ะ นะ เป็นลูกคนนู้น หลานคนนี้ พ่อคนนั้น แม่คนนี้นะ ผมแการันตีเลยครับ ว่าคราวเนี้ย ผมเองเนี่ย ผมชื่อ Tom Krues พลเนี่ย ผมจะนำคนบนถนนเลย เพราะผมรับไม่ได้ ผมรับไม่ได้ แล้วหวังว่าคนไทยก็จะรับไม่ได้ ขอให้ทุกคนเป็นหูเป็นตา แล้วผมจะเตือนรัฐบาลไว้อย่างนะครับ อย่านึกนะ ว่าข่าวนี้จะปิดได้ เพราะอะไรป่ะ มันจะมีพวกที่เหลวไหลอ่ะ ที่คุณบอกว่า เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวอัวให้ลื้อฉีดนะ แต่เงียบเงียบนะ เงียบเงียบนะ แล้วอะไรจะเกิดขึ้น ไอ้คนที่ฉีดเนี่ย ถ่ายเซลฟี่ทันที ปิ๊ง ได้ฉีดไฟเซอร์แล้ว แล้วก็จะไวรัลทั่วประเทศไทยเลย แต่รัฐบาลก็คงออกมาบอกนะ fake news ไม่ได้ฉีดจริง มันไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ ยาทุกขวด ยาทุกเข็ม ต้องมีบัญชีออกมาว่าใครได้ฉีด คนไทยเสียสละให้กันได้ครับถ้าคนที่ได้ฉีดเรามองว่าควรจะได้ฉีดแต่เมื่อไหร่ถ้ามีไฮโซคนรวย วี ไอ พี คนในบางจังหวัด นะ ได้ฉีดนะ ไม่รู้เลยผมไม่มีคำที่จะพูดนะ แต่ผมว่าอันเนี้ย จะยิ่งกว่า ยิ่งลักษณ์โกงข้าวที่ชอบด่ากันนะว่าคุณยิ่งลักษณ์โกงข้าวคุณยิ่งลักษณ์โกงข้าวผมว่าใหญ่กว่านั้นอีกนะ หรือคุณทักษิณ ไม่รักกษัตริย์อะไรเงี้ย ผมว่าเรื่องนี้ต้องแรงกว่านั้นเยอะมากคนไทยอันนี้รับไม่ได้จริงอย่าทำอย่าทำมันยากเลยที่จะให้คนไทยรู้ว่ายานี้ไปไหน ใครได้ฉีด นะ แล้วถ้าทหารนะหรือรัฐบาลนี้นะไม่สนใจความรู้สึกของประชาชนพอนะ ผมว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่ทำให้รัฐบาลเนี่ยล้มเด็ดขาด แล้วก็จะไม่มีประเทศอยู่กัน นะครับไม่ดีไม่ดีนะขอระวังเรื่องไฟเซอร์หน่อย เรื่องสุดท้ายผมอยากพูดเรื่องทำมาหากินหน่อยนะ ตอนนี้ก็ท่านนายกก็ออกมาพูดว่า ถ้ามันไม่ดีขึ้นจะปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย ผมขอแนะนำท่านสองอย่างนะครับด้วยความหวังดีนะ หนึ่ง ปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยจะไม่ช่วยให้เดลต้าเนี่ย ลดลงเลย ผมพูดตลอดว่าเดลต้ามันเป็น ไวรัสโคโรนา ที่เหมือนกับได้กินสเตียรอยด์ไปเลยอ่ะมันแรงมากมันแรงมาก ปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงจะไม่ทำให้เลข ลดลงไปนะครับเพราะเปิดรุ่งเช้าเลยหลังจากปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย นะครับ เดลต้าก็ยังอยู่กับเราอยู่ดี สิ่งที่สำคัญคืออะไร นะครับคือพยายามเปิดเตียง ให้เยอะที่สุดที่จะเยอะได้สำหรับคนที่ติดเดลต้า พยายาม educate คนไทยว่าเราต้องทำยังไงถ้าต้องอยู่บ้าน ในการที่จะดูแลเดลต้า มันมีวิธีครับ แต่ถ้าจะบอกว่าถ้าเลขสูงกว่านี้ไปยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ย ผมว่าคนไทยความรู้สึกตายกันหมด และสำคัญกว่านั้นคืออะไรถ้าท่านตัดสินใจจริงเพราะฟังไอ้ที่ปรึกษาเพี้ยนๆของท่านเนี่ยนะ หมอคนนั้นหมอคนนี้ที่ผมไม่อยากเอ่ยชื่อเลยนะ เพราะปากผมมีลิ้นผมมีเกียรติมากกว่าจะเอาชื่อของคนพวกนี้ออกมาจากลิ้นผมนะ และท่านไม่มีนโยบายเยียวยาอย่างชัดเจนเนี่ย ผมว่ามัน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 แย่หมดเลยอะ ตังมีอยู่ในคลังเป็นแสนแสนล้านหมื่นหมื่นล้าน แสนแสนล้าน ต้องเริ่มแจกแล้วครับผมไม่เคยเห็นด้วยกับนโยบายแจกเงินนะ แต่ถ้ามาถึงว่าคุณต้องปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยต้องแจกจริงแล้วครับงั้นตายกันหมด สอง ต้องออกกฎหมายเหมือนอเมริกาเลยห้ามให้ นะครับเจ้าของบ้านอพาร์ตเมนต์คอนโด ไล่ใครออกจากบ้านเลย นะครับอย่างน้อยเก้าสิบวันหลังจากปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง งั้นเดี๋ยวคนจะไม่มีบ้านอยู่กัน นะครับ สามต้องบอกทุกแบงค์เลย ผมพูดนี้ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วพักหนี้สามเดือนเลย ช่วยไม่ได้ นะทำไมคนไทยเนี่ยคนอย่างผมคนอย่างนิกคนอย่าง คนพวกนี้ ต้องมาเสียสละให้กับประเทศชาติ แต่พวกเจ้าสัวทั้งหลายพวกเจ้าของแบงค์พวกเจ้าของหนี้ นะพวกบริษัทกู้เงิน นะเจ้าของบ้าน ทำไมคนพวกนี้ไม่ต้องเสียสละมั่งเลย ทำไมเจ้าสัวลอยลำอ่ะ แต่คนที่ต้องมาเสียสละให้กับประเทศชาติเพื่อให้ประเทศชาตินี้ไม่ติดโควิดเนี่ยกลายเป็นพวกเรา นายกเคยคิดว่าจะยกหูโทรศัพท์พวกนี้บอกว่าเฮ้ยประชาชนหกสิบล้านคนต้องเสียสละนะในการที่ต้องล็อกดาวน์ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ พวกเรือนะ พวกบริษัทยักษ์ใหญ่ทั้งหลายเนี่ย พวกแบงก์ยักษ์ใหญ่ทั้งหลายเนี่ยพวกที่วันนี้ยังมีการ โทรตามหนี้กันอยู่โดยที่รู้กันว่า เขาไม่มีตังค์จ่ายแล้วเนี่ยพวกทุนเนี่ยจะเสียสละประเทศชาติบ้างไหม นะ บริษัทมือถือทุกอันค่าน้ำค่าไฟ ตกลงบริษัทพวกนี้จะเสียสละให้คนไทยบ้างไหม ถ้าท่านนายกขอให้คนไทยเสียสละ ในการที่ต้องล็อกดาวน์ยี่สิบสี่ชั่วโมงโดยที่เป็นนโยบายที่ผมไม่เห็นด้วยอยู่ดีนะ แต่ถ้าไม่มีอย่างเงี้ยก็แปลว่าอะไรตกลงคนไทยหกสิบกว่าล้านคนเนี่ยต้องเสียสละ ให้กับประเทศชาติ โดยที่คนไทยอีกไม่กี่ล้านคนเนี่ย นะที่ยังไงก็ล้มบนฟูกอยู่ดีนะ บนหมอนที่สบายอยู่ดีนะ ไม่เสียสละเลย ไม่ยอมพักหนี้ นะไม่ยอมนู่นไม่ยอมนี่ อีกอย่างนะครับท่านนายกผมจะฝากนะ เราต้องเป็นห่วงเรื่องอนาคตของเยาวชนเราแล้วนะ ถึงวันนี้รัฐบาลจะสั่งสอนว่าประชาชนพูดจริงไม่ดีเนี่ยนะ โกหกน่าจะเจริญนะแต่มีอย่างที่เราพูดกันเรียลิตี้หน่อยนะครับ หนี้การเรียนของเยาวชนของเด็กที่เพิ่งจบใหม่เนี่ยต้องทำเหมือนอเมริกาเลยครับต้องพักหนี้สักทีละ เด็กพวกนี้เรียนจบจากมหาวิทยาลัย มีความหวังว่าอนาคตเขาจะดีในการมีงานทำแต่ทุกนโยบายของรัฐบาลที่ออกมาคือไม่ให้เขามีงานทำเลย แต่หนี้พวกนี้ก็ไม่หยุดวิ่งสักที ต้อง ยกหนี้ให้กับ การเรียน ที่ไปกู้มานะครับไม่ได้ ทำไม่ได้ นะครอบครัวเขาก็ตึงลูกๆจะเอาเงินจากไหนมาจ่ายหนี้ค่าเรียนค่าค่าไปเรียนโดยที่งานเขายังไม่มีทำเลย ของพวกนี้มันต้องคิดครับไม่ใช่อยู่ดีประกาศว่าถ้าไม่ดีขึ้นผมจะปิดประเทศยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยก็แปลว่าท่านนายกก็โทษคนไทยอีกแล้วไงเพราะพวกมึงนั่นแหละทำไม่ดีขึ้นกูเลยจะเปิดประเทศ ไม่ใช่ครับท่านมันไม่ใช่ เรายินดีร่วมมือร่วมใจกับรัฐบาลผมว่าไม่มีใครไม่ยินดีร่วมมือร่วมใจกับรัฐบาลหรอกถ้าหนึ่งนโยบายชัดเจน สองหยุดโทษคนไทย นะครับ สาม อย่าให้มีเราให้อย่าให้เรารู้สึกว่ามีการโกงกิน หรือมีใครได้ผลประโยชน์มากกับพวกเรา เราก็เป็นคนไทยเหมือนกันนะ ผมเชื่อว่า ผม คนที่ขับ Grab คนที่ขับ ไลน์ คุณธานินทร์ ชีรวานนท์คุณบรรทูลล่ำซำเราเป็นคนไทยเหมือนกันหมดอะ ช่วยมองเราเป็นคนไทยเหมือนกันหมดได้ไหมไม่ใช่ว่าบางคนได้ผลประโยชน์มากกว่าเราในทุกสิ่งทุกอย่างเลย เพราะถ้าทำอย่างนี้นะครับ จุดจบเนี่ย ผมสัญญาเลยครับมันจะไม่ดี สำหรับท่านสำหรับรัฐบาลท่านสำหรับรัฐมนตรีท่าน สำหรับการเมืองของเมืองไทย ผมไม่อยากให้สิ่งนี้เกิดขึ้นเลยนะ ผมรักประเทศไทยมากกว่า โอเคบ่นมาเยอะแล้วขอโทษทีนะ ที่มาบ่นเยอะนะ อาทิตย์หน้าผมก็ตัดสินใจแล้วนะตอนแรกผมแจกอาหารเพียงวันอังคารนะ แต่ก็มันไม่ไหวเพราะที่หมู่บ้านเนี่ยมัน รอบข้างเนี่ยมันมี คนที่ตกงานเยอะ ผมก็เลยตัดสินใจแจกมันทุกวันเลยดีกว่าเริ่มแต่จันทร์ถึงศุกร์เลยนะ ไม่รู้ดิผมทำได้แค่นี้ แต่เราต้องช่วยกัน เขาไม่มีกินอ่ะจะไงอ่ะ เราจะกินอิ่มได้เหรอ ถ้าเรารู้ว่ามนุษย์ ที่เราเรียกว่าเป็นคนไทยกับเราเนี่ยเขาไม่มีกินอ่ะ ขอบคุณทุกคนนะครับ อย่ากลัวในสิ่งที่ผิด อย่ากลัวในการพูดความจริง ถ้าความจริงต้องทำให้เราชิบหายขึ้นมานะ ก็ให้มันรู้ไปว่าเราตายเพราะความจริง Freedom Freedom เสรีภาพผมพูดเรื่องนี้แล้ว พระเจ้า God เป็นคนที่มีอำนาจมากที่สุด สั่งและตัดสินได้เลย ว่ามนุษย์ควรจะเดินซ้ายเดินขวาแต่ท่านยังรู้เลย ว่าการเป็นมนุษย์เนี่ยคือการที่ เขาไม่มายุ่งกับการตัดสินใจของเราเองเขาเรียกว่า free will แต่ตอนนี้รัฐบาลไทยเนี่ยมองตัวเองว่าใหญ่กว่า God แล้วอะ เพราะจะมาบอกได้ว่าคนไทยควรจะพูดอะไรหรือไม่พูดอะไรหรือควรจะทำอะไรทำอะไรไม่น่าเชื่อเรามาถึงวันนี้ได้นะ นะ ผิดหวังกันไหมครับจากการที่ได้ไปเป่านกหวีด จากการที่สนับสนุนคนดี ให้มาเป็นรัฐบาล เขาคิดว่าเขาใหญ่กว่า God แล้วอะ เราจะไงกันดีสวัสดีครับ